ดิฉันอ้อมมาย่นค่ะ ตอนนั้นอายุประมาณ 30 กว่าค่ะ มีการรณรงค์ให้ผู้หญิงที่อายุ 30 ขึ้น ตรวจมะเร็งเต้านม ก็เลยไปทดลองตรวจดู ว่าเราจะเป็นบ้างหรือเปล่า แต่พอไปตรวจก็แจ็คพอตเลยคลำไปแป๊บเดียวก็เจอ แล้วคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นผิวเนื้อเรียบๆก็อาจจะเป็นซีสต์แต่ว่าถ้าเป็นผิวขรุขระก็คือค่อนข้างจะชัวร์ว่าเป็นมะเร็งเต้านม พอคลำไปนี่ของเรานี่ขรุขระแน่นอนเลย เราก็อุ้ยเป็นมะเร็งเต้านมก็ตกใจ กลับมาบ้านตั้งสติว่าจะทำยังไงดี แต่ก็มาคิดทบทวนว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยชีวิตปกติณตอนที่รู้นี่ก็ร่างกายก็แข็งแรงปกติ ไม่คิดว่ามันจะมีการเจ็บปวดอะไร เราก็เลยว่ามันน่าจะอยู่ได้ น่าจะอยู่โดยที่ ไม่ทำอะไรน่าจะอยู่ได้ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่รักษาดีกว่า ก็ศึกษาดูว่ามะเร็งไม่ควรจะทานอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็ควบคุมเรื่องอาหารแล้วก็อยู่มาได้เรื่อยๆ อยู่มาโดยใช้ชีวิตปกติเลยไม่เคยพบแพทย์อะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็อยู่จนน่าจะประมาณสัก5 ปี ก้อนมันเริ่มโตขึ้นจนเรารู้สึกได้ชัดเจนเราก็ ไม่ยังไงก็ไม่ไป เพราะปกตินี่เคยเห็นคนเป็นแล้วไปทำด้านแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยรักษาโดยวิธีการคีโมฉายแสงประมาณสัก5 เดือน 6 เดือน บางคนก็ปีหนึ่งทุกอย่างเขาก็แย่ลง บางคนก็ไม่อยู่ เราก็คิดว่าไม่อะยังไงตายก็ตาย อยู่มันไปแบบนี้ เราก็ดูแลของเราไปปกติก็ไม่เครียดกับมันมาก แล้วเต้ามันก็เริ่มโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแล้วเราก็เกิดว่าต้องออกกำลังกาย แล้วเต้ามันก็ยิ่งทำให้โตขึ้น เราก็ต้องหยุดมันไม่ได้แล้ว ออกกำลังก็ไม่ได้แล้ว ถึงตอนนั้นบริเวณข้างใต้นี่จะเกิดเป็นแผลพุพองขึ้นมา โดยที่มันเป็นโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย มันเป็นขึ้นมา พุพองเป็นเหมือนสีแบบช้ำเลือด มันก็โตขึ้นมาอีก พอเต้าโตขึ้นมาทีนี้มันก็เริ่มอึดอัด เริ่มอึดอัดข้างใน ว่าเหมือนมันหายใจไม่ค่อยสะดวกมันอึดอัดมาก เราก็เลยหาจุดที่บางที่สุด จุดที่เต้าบางที่สุดใช้ ไม้จิ้มฟันจุ่มแอลกอฮอล์แล้วก็มาเขี่ยให้มันแตกออกมา เต้ามันก็ยุบลง เต้ายุบลงเราก็บอกสามีบอกอุ้ยเนี่ยเห็นไหมเต้าเล็กลงสามีก็บอกว่าไปทำอะไรมาบอกไปเจาะเขาบอก5เจาะสามีตกใจว่าไปเจาะเจาะยังไง บอกเอาไม้จิ้มฟัน เจาะแล้วก็ให้น้ำมันพุ่งออกมาแล้วมันก็ยุบตอนแรกเราก็ดีใจว่ามันยุบแต่พอผ่านไปแผลมันก็ปิดสนิทเพราะเราใช้ไม้จิ้มเล็กๆ3 เดือนต่อมามันก็โตกลับมาอีกโตกลับมาอีกเราก็เจาะอีกคิดไปเองว่ามันต้องยืดชีวิตของเราไปได้อีก จากนั้นจากเดือนทีนี้ต้องกลายเป็น 2 อาทิตย์ละมะเร็งมันแอนตี้กับตัวเราแบบอย่างหนักแล้วจากนั้นมันก็เจาะไม่ได้หาทางรอดให้ตัวเองพยายามจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ตอนนั้นก็คือบอกพอเจาะครั้งนั้นแล้วก็เลิกเจาะเลย คือมันเจาะไม่ได้แล้ว ก็เลยปล่อยแล้วจากนั้นอาการข้างเคียงมันก็จะเกิดขึ้นจะป่วยบ่อยมากเข้าโรงพยาบาลบ่อยก็คืออาการข้างเคียงเป็นไอหรือว่าเป็นหวัดติดหวัดง่ายคืออาหารไม่ได้แล้วก็ปากสองข้างนี้จะเปื่อยคือทุกอย่างมันจะแย่ลงผิวแล้วก็เหลืองพอกำมือเนี่ยแทนที่เป็นสีเลือดมันก็กลายเป็นสีเขียวเลือดในตัวมันจะไม่มีคือทุกอย่างมันแย่ลง จน เดินขึ้นบันได ได้แค่3ขั้นเราเดินจะไม่ไหวแล้วคลานก็ไม่ไหว จากนั้นก็ปล่อยบอกว่านี่ปล่อยแล้วนะบอกว่าไม่เจาะแล้วนะ คือปล่อยให้มันโตโตจน ที่ว่าเจาะไม่ได้แล้วมันก็เลยดันดันจนในที่สุดครับมันระเบิดออกมา สามีจะพาไปโรงพยาบาลก็บอกว่าไม่ต้องอะไปยังไงก็ตายไม่ไปก็ตายเอาตายอยู่บ้านแล้วกัน เราก็บอกไม่ไหวแล้วนะเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มแย่ลงสามีบอกว่าทนทนสู้ๆสักวันหนึ่งต้อง มียาดีที่มันไม่ต้องคีโมไม่ต้องฉายแสงให้เราอดทนก็บอกว่ามันคงไม่มีแล้วล่ะ ถ้ามีมันก็ต้องเป็นข่าวดังใหญ่โตให้เราได้รับรู้บ้างแต่ว่านี่มันคงไม่มีเพราะไม่ต้องหวัง ตอนนั้นคือเราคิดว่าน่าจะใกล้ตายแล้ว พอดีบังเอิญสามีได้ดูทีวีแล้วก็ได้พบกับนวัตกรรมแอปโก้ซึ่งเขาบรรยายบอกว่ารักษามะเร็งได้เพียงคำพูดประโยคเดียวสั้นๆที่เราได้ดูทีวีคือเขากำลังจบรายการพอดีแล้วก็เลยไปค้นสามีค้นหาดูสามีก็ไปหาซื้อมาแล้วก็บอกว่าลองทานหน่อยก็บอกว่ามันไม่ได้แล้วแหละคงไม่ทันอ่ะสามีก็บอกว่ายังไงก็ต้องลองต้องลองให้ได้เพราะว่า มันอาจจะช่วยให้เรารอดได้เพราะว่านี่มันไม่ไปทำลายเซลล์ดีมันจะไปฆ่ามะเร็งโดยเฉพาะไปทำลายเซลล์มะเร็งอย่างเดียวก็เลยทดลองทานพอทานได้สัก3 วันเราก็รู้สึกว่าเราไอน้อยลง เจ็บคอน้อยลงซึ่งตอนนั้นคืออาหารไม่สะดวกแล้วคือใช้เป็นอาหารเหลว ทานไป5 วัน เราก็ลองเดินขึ้นบันไดใหม่ค่อยๆเดินที่แรกก็จะพักเอ๊ะทำไมไปได้ไปได้ก็เดินไปเรื่อยๆเกาะราวบันไดเดินขึ้นไปเรื่อยๆจนขึ้นไปถึงชั้นบนได้โดยที่ไม่ต้องพักไปพักทีเดียวข้างบนดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนแบบเราคิดว่ามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยทุกอย่างมันกลับมาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ทานของเขาไป เรื่อยๆร่างกายก็กลับมาแข็งแรงจากที่ไอเป็นตะคริวหรือว่าปากเปื่อยเราก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย จนประมาณสัก5 เดือนจะมีทดสอบบอกว่าลองออกไปข้างนอกดูซิว่าไปข้างนอกได้ไหมไปเดินไกลๆได้ไหมก็พาออกไปเที่ยวข้างนอกก็ไปได้ ฝากถึงทุกท่านที่เป็นมะเร็งอยู่เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้เราต้องมั่นใจเราต้องสู้ได้เราต่อสู้กับมันโดยที่ไม่ต้องไปวิตกกังวลเกี่ยวกับการที่เราเป็นมะเร็งเป็นก้อนเนื้อหรือเป็นอะไรอย่าไปใส่ใจกับมันมากไม่ต้องไปโฟกัสกับมันมากเราใช้ชีวิตประจำวันของเราปกติไปแล้วก็หาวิธีรักษาดูแลสุขภาพเราให้ดีเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายที่สำคัญคือกำลังใจจากคนรอบข้างจากคนที่เรารักค่ะ